ต่อนะคะพี่รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะ เป็นเสื้อผ้าไหมสลาฟค่ะพี่เนื้อผ้าดีมากๆนะคะพี่ผ้าเบาเย็นใส่สบายค่ะพี่ตัวนี้นะผ้าลื่นนะคะพี่ผ้าไม่มีซับในนะตัวนี้เนื้อผ้าไม่ยืดนะคะงานนะพี่จะเป็นคอปกนะคะพี่แล้วก็กระดุมแกะข้างหน้านะคะพี่แกะได้จริงทุกเม็ดมีกระเป๋าล้วงตรงนี้ให้นะคะพี่ส่วนแขนนะใส่สบายค่ะพี่งานเป็นของสาวอวบนะด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ผ้าไหมสลาฟนะผ้าเบาลื่นเย็นใส่สบายเนื้อผ้าไม่มีซับในค่ะพี่เนื้อผ้าไม่ยืดนะตัวนี้นะคะส่วนด้านหน้าสวยมากๆพี่ผ้าดีมากๆค่ะรุ่นนี้อกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่29นิ้วนะคะพี่แขนยาว 16.5 นิ้วนะตัวนี้นะคะเป็น free size ค่ะพี่มีไซส์เดียวแนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยนะคะเป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่รุ่นนี้นะให้พี่พิเศษแค่219เท่านั้นพี่เอาไปแค่219ค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวด้วยนะคะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะถ้าพี่รับสีนี้จะขอเรียกสีกรมนะคะพี่เป็นแบบนี้นะตัวนี้เรียกสีกรมค่ะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะตัวนี้จะเป็นสีเขียวผ้าสวยมากๆและผ้าเย็นด้วยตัวนี้สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่จะเรียกสีน้ำตาลนะน้ำตาลอ่อนๆแบบตุ่นๆแบบนี้นะคะพี่ให้พี่แค่219เท่านั้นค่ะพี่ค่าส่ง29บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะรุ่นนี้เป็นเสื้อผ้าดีมากๆผ้าเย็นใส่สบายค่ะไหมสลาฟนะพี่ให้พี่แค่219เท่านั้นถ้ารับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะมันเป็นน้ำตาลอ่อนๆตุ่นๆสวยๆแบบนี้เลย น้ำตาลค่ะพี่ตัวนี้สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเขียวนะตัวนี้ค่ะ และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมค่ะพี่ให้แค่219เท่านั้นผ้าดีมากๆค่ะให้ต่อนะคะพี่รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะเป็นเสื้อผ้าไหมสลาฟค่ะพี่เนื้อผ้าดีมากๆนะคะพี่ผ้าเบาเย็นใส่สบายค่ะพี่ตัวนี้นะผ้าลื่นนะคะพี่ผ้าไม่มีซับในนะตัวนี้เนื้อผ้าไม่ยืดนะคะงานนะพี่จะเป็นคอปกนะคะพี่แล้วก็กระดุมแกะข้างหน้านะคะพี่แกะได้จริงทุกเม็ดมีกระเป๋าล้วงตรงนี้ให้นะคะพี่ส่วนแขนนะใส่สบายค่ะพี่งานเป็นของสาวอวบนะด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ผ้าไหมสลาฟนะผ้าเบาลื่นเย็นใส่สบายเนื้อผ้าไม่มีซับในค่ะพี่เนื้อผ้าไม่ยืดนะตัวนี้นะคะส่วนด้านหน้าสวยมากๆพี่ผ้าดีมากๆค่ะรุ่นนี้อกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่29นิ้วนะคะพี่แขนยาว 16.5 นิ้วนะตัวนี้นะคะ เป็น free size ค่ะพี่มีไซส์เดียวแนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยนะคะ เป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่รุ่นนี้นะ ให้พี่พิเศษแค่ 219 เท่านั้นพี่เอาไปแค่ 219 ค่ะพี่ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวด้วยนะคะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ ถ้าพี่รับสีนี้จะขอเรียกสีกรมนะคะ พี่เป็นแบบนี้นะ ตัวนี้เรียกสีกรมค่ะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวผ้าสวยมากๆและผ้าเย็นด้วยตัวนี้ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะ พี่จะเรียกสีน้ำตาลนะน้ำตาลอ่อนๆแบบตุ่นๆแบบนี้นะคะ พี่ให้พี่แค่219เท่านั้นค่ะพี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ รุ่นนี้เป็นเสื้อผ้าดีมากๆ ผ้าเย็นใส่สบายค่ะไหมสลาฟนะพี่ให้พี่แค่219เท่านั้น ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลนะมันเป็นน้ำตาลอ่อนๆตุ่นๆสวยๆแบบนี้เลย น้ำตาลค่ะพี่ตัวนี้สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีเขียวนะตัวนี้ค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมค่ะ พี่ให้แค่219เท่านั้นผ้าดีมากๆค่ะ